สวัสดีทุกคนที่หลงก็มาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวละครของ Lumine หรือ Aether หรือว่านักเดินทางของเรานั่นแหละในธาตุพืชนะครับที่จะมาใน patch 3.0 หรือว่าใกล้ๆนี้แหละก็อีกไม่นานแล้วนะครับ patch 3.0 ถึงจะเปิดตัว ถึงแม้ว่านี่จะเป็นเพิ่งจะครึ่งแรกของ 2.8 ก็เถอะแต่ก็อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะเปิดตัวของ 3.0 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงว่าไอตัวละครหลักของเราที่เป็นธาตุพืชเนี่ยน่าสนใจหรือว่าเก่งกว่าธาตุอื่นๆที่เคยเปิดมาไหมนะครับเพราะว่า ตั้งแต่ที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยเปิดมาทั้งธาตุลมธาตุหินธาตุไฟฟ้าแม่งกากหมดเลยนะครับมีแค่ธาตุหินที่พอจะถูไถได้แต่ก็ยังมีข้อที่ไม่ดีอยู่ก็คือธาตุหินเนี่ยไอตัวของทั้ง skill ธาตุแล้วก็ ulti เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเกะกะ map นะครับทำให้เราเดินยากนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็จะมาดูกันนะครับว่าธาตุพืชเก่งหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย 100% มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคนเติมได้ทั้งใน Line Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับแค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการจากนั้นกรอก UID และชื่อในเกมตามด้วยเซิร์ฟเวอร์จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับกดดำเนินการต่อแล้วชำระเงินผ่าน QR Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน Line รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ ซึ่งผมก็ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะนั้นเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปได้เล็กน้อยหรือ มากหน่อยก็ ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนานะครับว่าเขาจะเปลี่ยน skill หรือเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าทีนี้เรามาดูตัวของ skill ธาตุของตัวละครหลักกันก่อนนะครับในเลเวล 12 เนี่ยจะมี damage อยู่ที่ 460.8% นะครับโดย cooldown ทั้งหมด 8 วินาทีซึ่งไอตัวของ skill ธาตุเนี่ยสิ่งที่ทำได้ก็คือมันจะแกว่งถ้านึกภาพไม่ออกให้คุณนึกถึงสภาพของเคยะครับ ก็คือเวลาที่เคยะโจมตีเนี่ยจะทำการ splash ดาบไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ตัวของ Aether หรือว่าตัวของ Lumine เนี่ยก็ทำแบบเดียวกันเลยคือการ splash สิ่งที่เป็นธาตุนั้นๆเนี่ยอยู่ด้านหน้าก็คือด้วยความที่ว่าเขาเป็นธาตุพืชเขาก็จะ splash ธาตุพืชออกมานะครับเคยะเป็นธาตุน้ำแข็งก็คือ splash ธาตุน้ำแข็งออกมาแบบนี้ คือจะมีลักษณะคล้ายๆอย่างนี้เลยหรือว่าง่ายๆก็คือถ้าเกิดคนที่เล่น Aether ธาตุไฟฟ้าเนี่ยก็จะนึกภาพออกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นเหมือนธาตุไฟฟ้านั่นแหละครับแต่แค่ออกมาเป็นธาตุพืชนะแต่ก็มี damage ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับณเลเวล 12 ก็คือจะมี damage อยู่ที่ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าเทียบกับตัวของ Starfield Sword หรือว่าตัวของธาตุหินเนี่ยก็เรียกได้ว่า damage เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้ๆกันเลยนะครับหรือไม่ง่ายๆก็คือใน cooldown เท่าๆกันเนี่ยมี damage ที่เท่าๆกันด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องดูตัวของปฏิกิริยาธาตุพืชด้วยนะครับว่าดีหรือเปล่าซึ่งตัวของปฏิกิริยาธาตุพืชเนี่ยผมยังไม่เจาะลึกแล้วกันนะครับค่อยมาพูดในคลิปหน้าเนาะวันนี้เรามาพูดถึง Aether ก่อนทีนี้ตัวของท่าไม้ตายของ Aether ล่ะทำอะไรได้นะครับก็คือตัวของท่าไม้ตายของ Aether เนี่ยจะทำการเรียกตัวของเห็ดออกมาซึ่งไอเห็ดนี้เนี่ยจะสามารถสร้างความเสียหายเรื่อยๆได้นะครับณเลเวล 12 เนี่ยไอตัว damage ความเสียหายเรื่อยๆเนี่ยจะอยู่ที่ 160% ซึ่งไอเรื่อยๆคือยังไง ให้คุณลองนึกสภาพของ ulti ของซายุดูนะครับผมจะสมมุติว่า ulti ของซายุเนี่ยคือเห็ดนะครับ ซึ่งมันจะทำ damage คล้ายๆกันเลยก็คือ ไอตัวเนี้ยจะทำการทำ damage ให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆครับ โดยอาจจะสุ่มหรืออาจจะเลือกจากตัวที่ใกล้สุดอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่จะทำ damage คล้ายๆอย่างนี้เลยครับ แต่จะมีความสามารถเพิ่มเติมก็คือ จะมีความเสียหายการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอการระเบิดที่ว่าถึงเนี่ย มันคือการระเบิดที่ จะระเบิดตอนที่ cooldown ของมันเสร็จ หรือว่าระเบิดตอนที่ตอนไหนก็ได้แค่แปะธาตุเข้าไปตรง ตัวของเห็ดนะครับ ซึ่งตัวของการระเบิดเนี่ยจะอยู่ที่ 800%นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะ 800%เนี่ยเทียบเท่าได้กับพวกตัว DPS หลาย ๆ ตัวเลย ทีนี้เนี่ยตัวของระยะเวลาคงอยู่ของไอตัวเห็ดตัวนี้นะครับ จริงๆมันไม่ใช่เห็ดหรอก มันคือโลตัสก็คือมันจะเป็นตัวของดอกบัวนะครับ แต่ผมขอเรียกว่าเห็ดแล้วกันนะ ซึ่งตัวระยะเวลาคงอยู่เนี่ยก็อยู่ที่ 12 วินาทีนะครับ โดยมี cooldown อยู่ที่ 20 วินาที และใช้พลังงานธาตุทั้งหมด 80 หน่วย จะสังเกตได้ว่าตัวของ Aether เนี่ย หรือว่าตัวของตัวละครหลักเลย อาจจะขาดเรื่องของการฟื้นพลังงานอยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องดูกันอีกทีว่าตัวของ skill ธาตุเนี่ยจะแจกอนุธาตุทั้งหมดกี่เม็ดนะ แต่เรามาดูกลุ่มดาวของตัวละครกันก่อนนะครับ กลุ่มดาวที่ 1 ของตัวละครนี้นะครับ ก็คือจะไอตัวของ skill ธาตุนะครับ จะสร้างจะฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวของเขาเองนะครับ 3.5 หน่วยเพิ่มเติม ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่า จากที่มันต้องใช้ตั้ง 80 หน่วยเนี่ย ก็ถือว่าอย่างน้อยก็ลดมาได้นิดนึงก็น่าจะดีนะครับ ถือว่าได้ลดตัวของ substat ที่จะเอาไปลงฟื้นฟูพลังงานเนี่ยมาลงในสิ่งที่น่าลงมากกว่านี้ อย่างเช่นชำนาญธาตุหรือ อัตราคีความแรงคีพลังโจมตีอะไรก็ไม่รู้นะครับประมาณนั้น ตัวของกลุ่มดาวที่2ล่ะทำอะไรได้ กลุ่มดาวที่ 2 ก็คือจะทำให้ตัวของไอเห็ดหรือว่าดอกบัวเนี่ยอยู่นานขึ้นนะครับ อีก 3 วินาทีก็คือจาก 12 วิก็จะกลายเป็น 15 วินั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ยังมี cooldown อยู่ที่ 18 วินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเวลาอยู่ 3 วิให้เราฟื้นพลังงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ฟื้นฟูพลังงานเยอะขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าตัวของ ulti ของมันเนี่ยจะใช้ถึง 80 หน่วยก็จริง แต่ว่าตัวของ skill ธาตุเราเนี่ย cooldown ทั้งหมด 8 วินาทีนะครับ หมายความว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเราสามารถกดตัวของ skill ธาตุได้ทั้งหมด 2 รอบนะครับ โดยที่ถ้าผ่านกลุ่มดาว 1 มาแล้วเนี่ยก็จะได้ฟื้นฟูพลังงาน 3.5 หน่วย แล้วคือมันกดได้ 2 ครั้งเท่ากับฟื้นฟูได้ 7 หน่วยนะครับ นี่ยังไม่รวมกับเม็ดอนุธาตุที่จะได้จากตัวของ skill ธาตุอีกนะครับ ผมมองว่า ตัวของ Aether หรือ Lumine เนี่ยอาจจะต้องการฟื้นฟูพลังงานแค่ 150 หน่วย เอ้ยแค่ 150%ถึง 180%นะครับ อาจจะไม่ต้องถึงขั้น 200%หรือใส่เฟเวเนียสแต่ถ้าใส่ก็คงจะดีแหละครับนะ ทีนี้ตัวของกลุ่มดาวที่ 3 นะครับ ก็คือเพิ่มตัวของ skill ธาตุเพิ่มอีก3เลเวลนะครับ แล้วก็ตัวของกลุ่มดาวที่ 4 ก็คือ เมื่อตัวของเห็ดเนี่ย เกิดสภาวะคือจะเรียกว่ายังไงดี คือตัวของเห็ดเนี่ยจะทำหน้าที่คล้ายๆกับ ulti ของซายุนะครับ แต่ว่า ulti ของซายุเนี่ย ก็คือจะทำความเสียหายรอบๆตัวใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่ามอนติดธาตุอยู่ ก็คือสมมุติว่าตัวของศัตรูเนี่ยติดธาตุไฟอยู่นะครับ แล้วตัวของ ulti ซายุเนี่ยไปโดนแบบทำความเสียหายโดนศัตรูที่ติดธาตุไฟ ก็จะทำการกระจายธาตุไฟถูกไหมครับ แต่ตรงนี้เนี่ยจะตรงข้ามกันก็คือตัวของเห็ดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราแปะไฟไปที่เห็ดก็คือไม่ได้แปะไฟไปที่ศัตรูนะแปะไฟไปที่เห็ดก็จะเกิดสภาวะหนึ่งที่เรียกว่า Lotus Light Transfiguration นะครับซึ่งเราก็จะได้รับ Effect Overflowing Lotus Light มาด้วยนะครับโดยไอ Overflowing เนี่ยเราจะมาคุยกันอีกทีนะครับเพราะมันอยู่ที่พรสวรรค์นะทีนี้กลุ่มน้ำที่ 5 ก็คือจะเพิ่มตัวของ ulti ไปอีก3เลเวลแล้วก็ C6 เนี่ยก็คือความสามารถเนี่ยก็คือเมื่อตัวละครอยู่ภายใต้สภาวะ Overflowing Lotus Light นะครับของไอตัวเห็ดที่วางอยู่เนี่ยจะได้รับโบนัสไม้ทั้งหมด 12% แล้วถ้าเกิดว่าไอตัวของเห็ดของเราเนี่ย ซึมซับธาตุใดก็แล้วแต่นะครับยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเห็ด ของคุณเนี่ยเห็ดของคุณ <laughs> สมมุติว่าตัวของเห็ดของคุณเนี่ยมันแปะธาตุไฟ คุณก็จะได้รับโบนัสธาตุไฟไปอีก 12% นะครับก็คือได้ทั้งไม้ 12% แล้วก็ไฟ 12% ด้วยนะครับถ้าคิดภาพไม่ออกก็คือเหมือนซายุที่ใส่ Artifact สีลมแต่สีลมเนี่ยเราจะลดต้านทานมอน 40% แต่ไอตัวของ Aether เนี่ยจะเป็นการเพิ่มโบนัสธาตุให้เรา 12% แทนนะครับ ทีนี้ในส่วนต่อมาก็คือตัวของ Passive Talent หรือว่าตัวของพรสวรรค์นะครับโดยที่พรสวรรค์ของ Aether เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็คือในแต่ละวิที่ตัวของเห็ดเนี่ยยังอยู่บนสนามนะครับถ้าเราเปลี่ยนตัวเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวนะตัวไหนก็ได้ครับที่อยู่ในพื้นที่ของเห็ดหรือว่าง่ายๆก็คือสมมุติว่าคุณวางวง skill ธาตุของอันเบโดไปปุ๊บ คุณจะเห็นขอบของอันเบโดครับแต่ตัวของเห็ดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นขอบไหมนะซึ่งถ้าคนที่อยู่ในขอบเนี่ยจะได้รับ ตัวของชำนาญธาตุเพิ่มขึ้น6วินาทีเอ้ย6หน่วยทุกๆ1วินาทีนะครับโดยจะซ้อนทับได้สูงสุดทั้งหมด10ชั้นหรือว่า สูงสุดเนี่ยก็คือจะอยู่ที่60หน่วยนะครับแต่จะต้องใช้เวลาถึง10วินาทีในการยืนอยู่ตรงบริเวณเห็ดเลยนะซึ่งหมายความว่ามันจะแจก ซึ่งหมายความว่ากลุ่มไอ้พรสวรรค์นี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับตัวที่ เป็น DPS ยืนนานๆ10วินาทีนะครับและใช้ชำนาญธาตุค่อนข้างที่จะโอเค ซึ่งก็เอาไปคิดดูกันเองนะครับว่าสามารถใช้ตัวอะไรได้บ้างนะครับซึ่งผมมองว่าหูเต๋าเนี่ยก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันทีนี้ตัวของ Passive Talent ที่2นะครับก็คือ ความชำนาญธาตุแต่ละหน่วยของตัวของนักเดินทางเนี่ยจะทำให้ตัวของ skill ธาตุเนี่ยแรงขึ้น 0.15% ของชำนาญธาตุที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวของ ulti เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอีก 0.1% ด้วยนะครับตาม ชำนาญธาตุโอเคนะครับจากที่ลองอ่านดูเนี่ยสรุปว่ามันดีไหมก็ถ้าในความคิดของผมนะผมถือว่ามันเป็นตัวละครที่น่าจะโอเคระดับหนึ่งเลยนะครับก็คือเป็นธาตุพืชที่ไม่ได้แย่นะครับคือในเรื่องของสันพ้องพืชเนี่ยเราต้องมานั่งดูกันอีกทีนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่าหรือว่าปฏิกิริยาธาตุของพืชเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันโอเคสำหรับทีมไหนบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราก็จะมาทำตัวของคลิปที่ว่า Aether ธาตุพืชเนี่ยเล่นกับทีมอะไรได้บ้างแล้วเก่งหรือเปล่าที่มันเป็นคลิปสรุปจริงๆนะครับซึ่งคลิปเนี่ยผมก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่ามันเก่งขนาดนั้นไหมนะครับแต่จากที่อ่านดูเนี่ยคาดว่านะสำหรับผมนะจะเรียกว่า มันดีกว่าธาตุหินก็ได้ แต่ยังดีไม่สุดนะครับ เรียกว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคดีกว่านะ ไม่ได้โกงมาก แล้วก็ไม่ได้กากมากเรียกอย่างนี้ดีกว่านะครับ ก็คือเล่นได้นั่นแหละ และนี่ก็คือทั้งหมด ของคลิปนี้นะครับ
Did I really just forget that melody?
เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม
Alright, na
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ บายจ้า
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo, I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine.